พี่กันใช่ปะ ต้องหาลูกพี่ได้อยู่เลย ฮะ โอ้ ทางไหนวะ
พ่อ อ้ายเราอยู่ไสครับ อ้ายเราอยู่ไสครับ อยู่ทางใด
ไอ้
ตัดหญ้าอยู่ไสเนาะ
อย่าไกลให้พูดนี่
นางเอกเขาก็มาเลย
เอกน้ำหาตัวน้ำหาอย่างเนาะ ยังลักษณะเลยหมด
ฮะ
ยังลักษณะเลยหมด
เป็นเห็นลัดวะ
เฮ้ย มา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  มีคนมาหา
ฮะ
มีคนมาหา
ไหน
จักแล้วผู้บังงามหนึ่ง
อะไรนะ
มีคนมาหาผู้บังงามหนึ่งนี่ใช่บ่นี่ เขามาถามหาอยู่มัน
น้องหอดหรอบ่
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไปเบิ่งดูแม่นบ่
เห็นบ่
ไปยังไปทำยังตอนเราก็ได้ข้าวหนึ่งตัดหญ้าเดี๋ยว มึงเลยตัดหญ้าเท่าเดียว
ไปให้ผู้ อ้ายลง
อยู่ข้างไหนวะ
แม่น เอารถไปหับ
ไม่ได้เขาไม่เปิด เดี๋ยวมาครับ
เอาโทษครับอยู่ไทย
ฮะ
โทษครับไทย
ลงโอเคครับ เชิญเลยครับ เปิดประตูล็อกมาได้ดิโอ้ยเรารถเร็วมาลงมาไปแต่สองคนคำอะไรยังมา ได้ครับ พี่พี่พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ มาครับ
นี่ครับ ครับ
เดี๋ยวพี่จะนี่ใช่ไหมครับ
สวัสดีจ้าน้องเปากิ่งกาญจน์สวัสดีน้องๆ ที่เดินทางมาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีบ้านเกิดพี่จอนนี่ กี่ชั่วโมงเดินทาง
เดินทางก็จากตรัง
เหรอออกจากนู่นกี่โมง
ประมาณ
เหรอขึ้นเครื่องจากจังหวัดตรังใช่ไหมตรังใช่ไหมถึงดอนเมืองแล้วก็ต่อมา โอเคไปถอดไหมก็ได้ไปมา ยินดีต้อนรับสวัสดีครับสวัสดี FC จอนนี่มือปราบที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับที่น้องสาว สาวภาคใต้ที่ผมเคยโพสต์ไว้ว่าอยากจะหา น้องสาวชาวภาคใต้สักคนที่กำลังมี กระแสนะครับมาร่วมงาน collab กับทางจอนนี่มิวสิกนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากสาว น้องเปาเป็นชาวจังหวัด
พัทลุงค่ะ
พัทลุงนะครับขึ้นเครื่องที่จังหวัดตรังห่างพัทลุงห่างจากตรังกี่กิโล
ประมาณ40ค่ะ
40นะอ๋อ40 กิโล ให้เอ่ยชื่อสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพัทลุงบ้านเกิด2ที่
เอ่อ ลานนาค่ะ
ลานาคือ
เป็นร้านอาหาร
สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติมีไหม
มีค่ะเป็นพวกล่องแก่นค่ะ
น้ำตกมีไหม ล่องแก่งนะล่องแก่งพัทลุง
ค่ะใช่ ใช่
อ๋ออ่ะป่ะเดี๋ยวเชิญน้องเปา
น้องเปาเปิดแมสหน่อย ขอซับหน้าก่อนได้ไหมคะ
ให้ซับหน้าก่อนก็ได้ ครับ ฝากติดตามผลงานใหม่ของทางค่ายนะครับ หากเพียงคิดถึงครับ แล้วคอยดูพรุ่งนี้ครับมาลุ้นกันครับว่าพระเอกของผมจะเป็นใครนะครับ แล้วผมจะเซอร์ไพรส์นะครับพรุ่งนี้นะ เดินทางพระเอกผมจะเดินทางขึ้นเครื่องมาถึงอุบลอีก น่าจะประมาณ 9 โมงเช้าเราจะเปิดกองกัน 10 โมงเช้านะครับกับ location สวยๆณจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะณจังหวัดอุบลราชธานีนะครับตอน เป็นผลงานใหม่นะครับซึ่ง จอห์นนี่มิวสิกทุ่มทุนสร้างนะครับก็ได้เชิญน้องเปากิ่งกาญจน์นะครับบินมาจากจังหวัดพัทลุง ถึงพิบูลมังสาหารบ้านเกิดไอ้ค่อยเสียงเรียบร้อยพวกสูต้องกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาฟังกันโมยูหมือแรงสลองตอนนี้ทั้งหลังกำลังขัวปลาอยู่นะครับ กันโมยูนะครับ2 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ3 วัน2 ล้านวิวกันโมยูวุฒิกาลสินธุ์ลามีต้นแก้วผมต้องกราบขอบพระคุณมากนะครับไหลเรื่อยๆเพลงเพราะเพลงม่วนเพลงฟังไหลเรื่อยๆนะครับส่วนวันนี้นะครับทุ่มทุนสร้างอีกนะครับกับซิงเกิลใหม่ของทางค่ายจอห์นนี่มิวสิกหากเพียงคิดถึงนะครับได้น้องมาเชิญน้องเปากิ่งกาญจน์ มา น้องเปาเข้าสู่แลนด์มาร์คอุบลราชธานี
โม้ยให้เสียง
เออทายเอาไหน
ฮะ
ทายเออใช่
โอ้ทายเลย
เดินหนาที่ละน้ำหนาที่ละกล้องอ่ะ กล้อง
แล้วครับ
สาวสวยจากจังหวัดพัทลุงครับสาวใต้มาถึงจังหวัดอุบลบ้านเกิดผมแล้วนะฮะถึงแล้วนะครับ สวยนะครับ ครับผม ต้องขอบคุณมากที่นี่คือแลนด์มาร์คของอุบลที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลภายใต้ธรรมชาติท้องทุ่งนาของพี่จอนนี่เองนะฮะ
กำลัง
สวยไหม นี่คือธรรมชาติของอีสานบ้านพี่นะครับ ยินดีต้อนรับน้องเปากิ่งกาญจน์นะครับเข้าสู่ ทุ่งนาจอนนี่มือปราบนะครับมาร่วมแจม collab กับจอนนี่มิวสิกนะฮะพรุ่งนี้มาเซอร์ไพรส์พระเอกนะครับรอติดตามด้วยนะครับท่านใดที่ชมคลิปนะฮะเข้ารอติดตามนะฮะกับบรรยากาศ เอา น้ำอะไรนม เอานมสดให้กับน้องเปาหน่อยเอาสตรอเบอรี่นมสด ลืมสตรอเบอรี่นมสดแก้วหนึ่งทีมงานน้องเอาน้ำอะไรสั่งเลยนะ น้องเปามาทางนี้
ตอบเพลงไง
ติดเพลงหน่อยครับติดเพลงหน่อยครับ
ติดเพลงหน่อยติดเพลงหน่อย
โอ้โหนี่ลิขสิทธิ์แรงมากเลยนะ
น้องเปามายืนสัมภาษณ์หน่อยนิดนึง
นี่ผมกำลังง่ายนะครับกำลังขึ้นเลย
อยู่สวยๆ จากอุบลนะฮะ
ตีลังกาเนี่ย หมูข่าเคียง
แถวพัทลุงเขาทำนาไหม
ทำค่ะ
หรือส่วนใหญ่เขาทำประมง
ทำประมงด้วยทำนาด้วย
เหรออ๋อเป็นไงมาครั้งแรกว่าอุบล
มาครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตนะครับ สาวใต้นะครับ กับครูบาวอินดี้นะครับ พวกสูมึงยานกินน้องกูพวกมึงพวกสายจวดขี้ซุ่มขี้กระตือกน้องนุ่งที่เคารพรักของอายไส้ <laughs> ฟังภาษาอีสานรู้เรื่องไหม
ไม่ค่อยรู้เรื่อง
นะลองพูดภาษาอีสานพี่จะสอนภาษาอีสานคำหนึ่งว่า ดีใจหลาย
ดีใจหลาย
ได้มาเที่ยว
ได้มาเที่ยว
อุบล
อุบล
บ้านเกิด
บ้านเกิด
ไอจอนนี่
ไอจอนนี่
<laughs> ครับวันนี้น้องสาวได้เดินทางมาถึงอุบลเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นการ collab งานนะครับ คือการผสมผสานการทำงานร่วมกันนะครับ ระหว่างน้องเปากิ่งกาญจน์นะครับ กับบทเพลงใหม่หากเพียงคิดถึงนะฮะก็เป็น ซิงเกิลใหม่ ถ่ายทำไว้นะครับ ก็อีกไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ปล่อยนะฮะก็พรุ่งนี้นะครับ มารอลุ้นนะครับว่าพระเอกของผมจะเป็นใครนะครับพรุ่งนี้ใครทายถึกนะครับ ได้หมูหน่อยตายเขตัวหนึ่งแน่นอนนะครับส่วนนางเอกคือคนนี้นะฮะกับ location สวยๆที่อยากจะโปรโมทประชาสัมพันธ์ภาคอีสานนะครับ บ้านเกิดนะครับ ให้กับ คนทั่วประเทศไทยผ่านทางช่อง YouTube จอนนี่มือปราบอินดี้ได้รับชมเอาความน่ารักนะครับ ผมไม่ได้เกาะกระแสอะไรนะครับสนับสนุนกันไปการทำงานทางด้านผลงานเพลงบางครั้งเราก็ต้องเอาคนที่มีชื่อเสียงมาร่วมแจมนะครับ ต้องขอบคุณน้องเปาที่ให้เกียรติกับพี่จอนนี่นะ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็พี่จอนนี่ก็ให้เดินทางด้วยเครื่องบินจากจังหวัดตรังใช่ไหม
ใช่
จังหวัดตรังนะครับ มาถึง
ดอนเมือง
ดอนเมืองรวมเดินทางพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวมาถึงอุบลราชธานีรู้ไหมว่า FC พี่จอนนี่ก็เป็น FC หนูเยอะนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณ
ต้องขอบคุณหน่อยนะ นะครับก็ FC พวกมึง พวกสายกีเราพวกสายกีเรากูหูอยู่แล้วมึงขึ้นยังอยู่ <laughs> ยังอยู่เห็นน้องเขาน่ารักกันบ่เห็นน้องเขาน่ารักกันบ่นะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกๆกำลังใจที่มีให้ครับขอบคุณ 3 วัน 2 ล้านวิว ตอนนี้อยู่ในตกมาอันดับ 10 ในมาแรง YouTube Thailand กับ Johnny Music กันบยูของรามินต้นแก้ววุฒิกาลสินธุ์นะฮะฝากฟังฝากดันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะให้น้องเปานั่งพักผ่อนนะครับนั่งพักผ่อน ทานข้าวทานอาหารทานเครื่องดื่มแล้วจะค่อยคุยงานต่อไปนะครับ นี่คือบรรยากาศน้องเปาทุ่งนานะครับ นี่คืออาคารไม้ไผ่ที่ อาคารไม้ไผ่ เมื่อวานอยู่ที่จังหวัดไหนพัทลุง
เมื่อวานอยู่พัทลุง
วันก่อนลงเฟซอยู่ที่ไหน
ก่อนลงเฟซอยู่สตูลมีคอนเสิร์ต
สตูลใช่ไหม
ใช่
ไปสตูล เมื่อไหร่จะมีผลงานของตัวเอง
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้นะ
ค่ะ
เมื่อไหร่จะให้ทางจอนนี่มิวสิกไปถ่าย MV ด้วยก็บอกเลยกัน <laughs> แต่เจอกันกลางทางนะไกลไปหน่อยพัทลุงแต่พี่จะไปนะจริงๆพี่จะไปเที่ยวมากพี่เคยมีความ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ทรงจำพี่เคยเมียเก่าพี่เคยอยู่พัทลุง สาวพัทลุงน่ารักจริงใจพี่มันไม่ดีเอง <laughs> สาวใต้น่ารักครับนิสัยดีจริงใจนะครับผมชื่นชอบวัฒนธรรมทางภาคใต้อาหารใต้พี่ชอบมากนะไอ สตอผัดกุ้งสดนะแกงไตปลานะฮะแล้วก็ไอผักที่มันชอบกินผัดไข่เขาเรียกผัดอะไรนะ
แกงไตปลา ผัด เหลียง
ผักเหลียงใส่ไข่นะฮะมีโอกาสพี่จะไปเที่ยวอีกพัทลุงบ้านเกิดหนูเดี๋ยวพี่จะไปพี่ยังไม่เคยไปพัทลุง
ได้ค่ะยินดีต้อนรับ
เฮ้ยพี่เคยไปครั้งหนึ่งไปทำคดีที่อำเภอป่าบอนเมื่อสมัย2547ที่ป่าบอนจังหวัดใช่ไหม
ใช่ค่ะมีปลาบอนด้วย
อำเภอป่าบอนจำได้เคยไปโหลดกับชุดที่มือปืนนะฮะครับสุดท้ายนี้ครับฝากผลงานเพลงใหม่นะครับนางเอกสาวสวยจากจังหวัดพัทลุงครับน้องเปากิ่งกาญจน์กับทางค่ายจอนนี่มิวสิกนะครับมาลุ้นกันครับว่าพรุ่งนี้พระเอกเป็นใครใครคอมเมนต์ตอบถูกว่าพระเอกของทางเพลงใหม่เพลงนี้เล่นคู่กับน้องเปาเป็นใครผมใบ้ให้เขาคือซุปเปอร์สตาร์ที่กำลังดังในเวลานี้แต่เป็นคนชาวอีสานนะครับซึ่งเป็นพระเอกหนังนะครับเล่นหนังและก็เป็นดำเนินพิธีกรทางรายการทีวีทางค่ายช่อง Workpoint TV ด้วยนะฮะไม่บอกแล้วครับว่าเป็นใครแต่ถ้าใครรู้พรุ่งนี้คุณได้รู้เรื่องแน่นอนว่าความหล่อของพระเอกผมเนี่ยครับจะประกบกับนางเอกคนนี้ได้หรือไม่นะครับติดตามพรุ่งนี้นะครับ9 โมงเช้าบินมาถึงอุบลราชธานีนะครับพระเอกนะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องเปานะพี่จอนนี่ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ฝากด้วยนะครับกับกำลังใจเล็กน้อยนะครับผมนอกเหนือจากการจับโจรนะครับช่วยเหลือชาวบ้านสร้างรอยยิ้มกับพี่น้องประชาชนก็ผมก็ให้กำลังใจพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศเช่นกันและก็ให้กำลังใจน้องๆทุกคนทุกค่ายนะครับทั่วประเทศไทยนะครับขอเป็นกำลังใจนะครับสุดท้ายนี้ขอให้น้องเปา ฝากอะไรหน่อยนิดนึง
ก็ฝากผลงานเพลงไว้ด้วยนะคะเร็วๆนี้จะมีซิงเกิลใหม่นะคะชื่อเพลงว่ามงลงค่ะฝากติดตามกันด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขออนุญาตครับจ๊วดครับพี่น้องครับฝากติดตามผลงานใหม่นะครับและที่สำคัญครับกันมาอยู่ฝากฟังนี้นะครับเด้อพี่น้องกราบครับขอบคุณคุณครับ
บ๊ายบาย